ก็ขึ้นนะแต่ไม่เท่า
นี่
พอๆกับเขาที่แล้วมาดูเมื่อสองสองอาทิตย์ที่แล้ว
ปลาสวายเผือกครับปลาสวายเผือก สวยงามมากเลย
ถ้าต่อถึง
นี่
ให้สิ
นี่นะครับให้อาหารปลาการให้อาหารปลาตรงนี้เนาะ นี่อยู่วัดสะพานวัดสะพาน วัดสะพานสูงครับ วัดสะพานสูง ให้อาหารปลากัน โอ้ ปลาหิวหิว ปลาหิวหิว สวายเผือก สวายเผือกไม่ไปไหนเลยอ่ะ
อ่ะ ใช่
ทำบุญทำทานให้
นี่ ทำบุญเนี่ย มีคนทำบุญเนี่ย
นานาชอบให้นะ
มีคนทำบุญเนี่ยไปไกลๆหน่อยสิไอ้บุญ มันลงตรงนี้หมดเนี่ย มันลงตรงคานหมดเนี่ย เออ
เรียนได้แค่นี้แหละ
เหวี่ยงเยอะๆเหวี่ยงได้แต่อย่าเหวี่ยงไปทั้งอันนะไอ้บุญ
เออจับอยู่
เอ้า
แบ่งกัน ทำบุญทำทานให้
นี่
ให้น้องเผือกอ่ะ
โน่นน้องเผือกอยู่โน่นน้องเผือกไม่ได้กินเลย
น้องเผือก น้องเผือก
น้องเผือกกินแล้วโอ้น้องเผือก โอ้น้องเผือกไม่กินเลยเนี่ย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ให้เลย ไปเลย
น้องเผือกเนี่ย
คุณลากไปดูเลย
นี่ <laughs> ไอ้คนคุยกับเด็กนี่ นี่ ตอนนี้เราอยู่วัดสะพานสูงครับมาให้อาหารปลากัน ชิว
ก็ลอยมาเองเลย
ปลาฝั่งโน้นน่ะไม่ได้กิน
อืม
มาเดี๋ยวจะปัดไปไกล
นี่ ฝีมือครับ
ๆโอ๊ยกลัวของ
ดูท่า
ปลิวไปว่ะ
ดูท่าครับ นี่คือดูท่านะครับนี่ ดูท่านะครับ
เดี๋ยวก็มาเองแหละ
โอ๊ยไปไม่ถึงเนาะ
น้องเผือกเนี่ย
ไกลไป ไอ้วนเอาต่อ
นู่นน้องเผือกนู่น น้องเผือก
มันจะไปให้มึงดูสิ
นี่น้องเผือกนู่นด้วยเนี่ย
ข้างในเผือก
ปลาตรงนี้อิ่มหมดแล้ว
มาก็ให้มั่งมั่ง
แดดมันร้อน
โอ้มันมากันใหญ่เลยอ่ะ
คือมันอิ่มแล้วมันก็ถอยไป ไอ้ตัวที่ยังไม่ มันหิวมันก็จะว่ายมาเองแหละ
โอ้
โอ้
แย่งกันเด็ มันไม่เผือก
สรุปโยนโยนไปทั้งอัน
หมดหมด หมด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 